เราเป็นผู้ประกอบการที่ถ่ายรูปไม่เก่งเลยค่ะ แล้วก็ไม่เคยมีประสบการณ์ด้านการขายของทางออนไลน์เลย เพิ่งมาได้ความรู้ก็ตรงนี้แหละค่ะว่าการถ่ายภาพของเราเนี่ยมันต้องมีอะไรที่ต้องปรับปรุงอีกเยอะ และทางการอบรมครั้งนี้ก็ได้ช่วยเราเยอะมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะโบกมือจะสั่งไหมคะแป้งข้าวหมากใบปอค่ะ
วันนี้เรามีการโครงการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการยุค สี่จุดศูนย์ โดยมีเป้าหมายเพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการผู้ผลิตผู้ประกอบการ โอท็อป นะครับได้ มีศักยภาพ ในเรื่องของ การค้าขายทางตลาดออนไลน์ ดังนั้นวันนี้ผู้ประกอบการของเราตั้งแต่ หนึ่งถึงสอง ดาวนะครับ และผู้ประกอบการกลุ่มดีก็จะได้มีโอกาสในการที่จะได้มาเรียนรู้ เราก็รู้อยู่แล้วว่าในยุค สี่จุดศูนย์ การค้าการขายมันจำเป็นที่ต้องผ่านช่องทางใน สื่อโซเชียล ดังนั้นการเปิดร้านค้าเปิดหน้าร้านเนี่ยมันอาจจะเป็น ช่องทางหนึ่งที่เราทำปกติ แต่ถ้าหากว่าผู้ประกอบการทั้งหลายได้มีโอกาสได้เรียนรู้ ในเรื่องของช่องทางที่หลากหลายออกไป เพราะทุกวันนี้เนี่ยไม่ว่าแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าพวก Lazada ไม่ว่าพวก Shopee อะไรต่างๆเนี่ยเป็นเป็นแพลตฟอร์มที่ใหญ่ การค้าเนี่ยเป็นค้าในอากาศทั้งสิ้นนะครับ ดังนั้นผู้ผลิตผู้ประกอบการ โอท็อป ทั้งหลายพวกเราเองเนี่ยจะต้องพัฒนาตัวเอง วันนี้เนี่ยต้องขอบคุณทีมงานวิทยากรนะครับที่ได้ มาช่วยกันทำให้ผู้ผลิตผู้ประกอบการของเราเนี่ยได้มีช่องทางการตลาดที่เพิ่มขึ้น ได้มีช่องทางการขายที่หลากหลายขึ้น ดังนั้นเราเชื่อแน่เหลือเกินว่า ในเมื่อผู้ประกอบการของเราทั้ง ห้าสิบ รายที่ได้เข้ามามีโอกาส ได้อบรมนะครับศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการยุค สี่จุดศูนย์ ทั้งสองวันที่ผ่านมาเราหวังแน่เหลือเกินว่า รายได้ของผู้ประกอบการจะเพิ่มขึ้น แต่สิ่งที่เราขาดไม่ได้นั่นก็คือเราต้องมีการติดตามอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะช่วยกันนะครับ วันนี้เนี่ย ห้าสิบ ราย ถ้ามีโอกาสอื่นๆอีกเราก็จะเพิ่มจำนวนรายของผู้ผลิตผู้ประกอบการที่จะได้เข้ามาพัฒนาศักยภาพให้เพิ่มขึ้นอย่างทั่วถึงทั้งจังหวัดสงขลาครับ
ณตอนนี้เนี่ยนะครับในส่วนของการตลาดออนไลน์เนี่ยจะเข้ามามีบทบาทสำคัญนั้นในส่วนของกลุ่ม โอ ท็อป เองก็ต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบตัวเองให้เน้นในเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์มากขึ้นหลายๆผลิตภัณฑ์นะครับก็ได้มีการพัฒนานะครับนำเสนอขายสินค้าผ่านแพลตฟอร์มต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการขายผ่าน Facebook TikTok ไลน์ นะครับหรือแอปพลิเคชันเองก็ตามความสำคัญของการตลาดออนไลน์เนี่ยนะครับมีความสำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถพัฒนาหรือขายไปยังทั่วโลกหรือเราอยู่บ้านเนี่ยเราสามารถที่จะขายของได้ส่งอย่างเดียวครับเราก็สามารถขายสินค้าได้ซึ่งต่างจากการตลาดในที่ผ่านมานะครับการตลาดออนไลน์นะครับจะทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะอยู่รอด
เป็นผู้ประกอบการที่ถ่ายรูปไม่เก่งเลยค่ะ แล้วก็ไม่เคยมีประสบการณ์ด้านการขายของทางออนไลน์เลย เพิ่งมาได้ความรู้ก็ตรงนี้แหละค่ะว่าการถ่ายภาพของเราเนี่ยมันต้องมีอะไรที่ต้องปรับปรุงอีกเยอะ และทางการอบรมครั้งนี้ก็ได้ช่วยเราเยอะมากเลยค่ะ
จากที่เราถ่ายภาพไม่ได้เลยไม่สวยเลยอย่างเงี้ยค่ะก็คือได้สอนละเอียดมากแล้วก็ถ่ายภาพดีขึ้น
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ได้เรียนรู้เรื่องการถ่ายรูปนะคะ เทคนิคการถ่ายรูปต่างๆ ว่าอยู่ตรงอยู่มุมไหนมีแสงยังไงนะคะ
จากที่ว่าเมื่อก่อนเราคิดว่าการเรียนแบบนี้มันยากความรู้สึกจริงๆนะคือมันไม่ยากอย่างที่ว่าเราคิดเลยค่ะเราได้รู้จักการใช้อ่าโทรศัพท์ให้เป็นประโยชน์จากที่ว่าเออเราเราคิดว่าเออเราแค่เอาเปิดเล่นเฟซไปวันๆอะไรแบบนี้แต่ว่าที่จริงอ่ะโทรศัพท์อ่ะมันมีอะไรมากมายที่ว่าจะช่วยให้เป็นรายได้ให้เรานะคะ